สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GREAT TO TALK ใน EP ที่ 25 นะครับ กับผม Great Appreciate ฮะวันนี้นะครับจะมาพูดถึงวิทยาศาสตร์นะครับของ การที่คนเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความสามารถนะครับ แต่ว่า เราเองนะไม่รู้ตัวนะครับ อย่างในชื่อตอนนี้นะครับ ผมตั้งชื่อไว้ว่าทำไมคนโง่ถึงมักอวดฉลาดนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังกันดูครับจากหนังสือ How Happiness Works นะฮะของอาจารย์ณัฐวุฒิเผ่าทวีครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ขอพูดถึงเรื่องของ ความโง่แต่อวดฉลาดนะครับ หลายๆคนอาจจะคุ้นชินนะครับกับประโยคนี้ครับก็คือว่า โง่แต่อวดฉลาดฉลาดแต่เรื่องโง่ๆนะครับ เป็นสำนวนคนไทยนะครับที่ มักนิยมใช้เรียกคนที่ไม่มีความสามารถแต่มีความมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยฉลาดนะครับ มันมีงานวิจัยนะครับที่อธิบายเรื่องนี้นะครับได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ งานวิจัยนั้นชื่อว่า Dunning–Kruger Effect นะครับ ก็เป็นงานวิจัยชิ้นสำคัญนะครับที่ทำให้อาจารย์ณัฐวุฒิเนี่ยเขาเปลี่ยนทัศนคตินะครับที่มีต่อคนกลุ่มนี้ไปเลยนะครับ ทั้งสองคนนี้นะครับสองนักวิจัยคนนี้เนี่ยก็ ชื่อว่าเดวิด ดันนิงนะครับ แล้วก็คุณจัสตินคูเกอร์นะครับ เป็นนักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยคอร์เนลนะครับงานวิจัยนี้เนี่ยเริ่มมาจาก สมมติฐานที่ว่าคนที่ไม่มีความสามารถเนี่ยจะไม่มีทางรู้นะครับว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความสามารถได้นะครับ เพราะว่าไอ้ความสามารถที่ คนเรา ต้องใช้ในการเรียนรู้ว่าตัวเองเนี่ย ไม่มีความสามารถนั้นเนี่ยเป็นความสามารถเดียวกันกับความสามารถที่คนเหล่านี้ไม่มีนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือคนที่ มีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยพฤติกรรมที่โง่แต่อวดฉลาดเนี่ย เขาอาจจะไม่มีความสามารถที่ทำให้ตัวเองรู้ว่าตัวเองไม่มีความสามารถนะครับ อันนี้ก็เป็นสมมติฐานของงานวิจัยนี้นะครับเขายกตัวอย่างนะครับว่าถ้า ดันนิงและคูเกอร์นะครับสันนิษฐานถูกต้องเนี่ยก็หมายความว่า คนที่ร้องเพลงไม่เก่งเนี่ยจะไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าตัวเองเนี่ยร้องเพลงไม่เก่งนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีความสามารถในการร้องเพลงนะครับ มากพอที่จะทำให้เขารู้ว่าการร้องเพลงเก่งจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงนั่นเองนะครับ ทีนี้ใน part ของการทดสอบสมมติฐานนะครับ ทั้ง2นักวิจัยเนี่ยก็ให้นักศึกษานะครับในมหาวิทยาลัยคอเนลเนี่ย มาร่วมกันทดลองนะครับโดยการทำแบบประเมินนะครับถึงความสามารถในการแยกแยะว่าอะไรตลกไม่ตลกนะฮะความสามารถทางตรรกะนะครับทาง logic นะครับแล้วก็ความสามารถทางไวยากรณ์นะครับก็คือ grammar นะครับก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะทำแบบทดสอบจริงๆนะครับก็คือให้มาประเมินถึงความสามารถตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะไปทำแบบทดสอบจริงๆนะครับจากการทดลองในครั้งนี้นะครับพบว่า 25% นะครับของคนที่มีความสามารถต่ำที่สุดในกลุ่มเนี่ยมักประเมินว่าตัวเองเก่งกว่าความเป็นจริงเนี่ยเกือบ 50% นะครับพูดง่ายๆก็คือคนที่ได้คะแนนต่ำสุดเนี่ยในตอนที่เขาประเมินเนี่ยว่าตัวเองมีความสามารถในเรื่องเรื่องหนึ่งไหมเนี่ยเขาประเมินเยอะนะครับประเมินว่าตัวเองเก่งกว่าที่ตัวเองทำได้จริงๆมากกว่าถึง 50% เลยทีเดียวนะฮะในกลุ่มนี้นะครับแต่ในทางกลับกันนะครับมาในมุมของคนเก่งเนี่ยคนที่มีความสามารถสูงสุดในกลุ่ม 25% เนี่ย มักประเมินว่าตัวเองเนี่ยเก่งไม่เท่ากับที่ตัวเองเป็นนะครับก็คือการประเมินว่าตัวเองเนี่ย ไม่เก่งนะครับทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเก่งหรือพูดอีกนัยหนึ่งนะครับคนที่มีความสามารถน้อยเนี่ยมักจะคิดว่าตัวเองเก่งนะครับเกินความเป็นจริงเพราะเขาไม่มีความสามารถพอที่จะ รู้ว่าตัวเองไม่มีความสามารถพอนะฮะส่วนคนที่มีความสามารถสูงเนี่ยมักคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าคนที่มีความสามารถเยอะเนี่ยคิดว่าสิ่งที่เขาทำได้เนี่ยมันง่ายนะครับคนอื่นๆก็น่าจะทำได้ง่ายเช่นกันก็เป็นไปได้นะครับในบทนี้เนี่ยอาจารย์ณัฐวุฒิก็ได้แทรกนะครับประโยคนึงของชาลดาร์วินนะครับที่บอกว่าความไม่รู้เนี่ยมักก่อให้เกิดความมั่นใจมากกว่าความรู้นะครับอันนี้ก็ตรงกับงานวิจัยนะครับสำหรับประโยคนะครับของคุณชาลดาร์วินนะฮะทีนี้นะครับบทเรียนสำคัญของงานวิจัยนี้คืออะไรนะครับก็คือ การมีข้อมูลความรู้ที่น้อยเนี่ยมักเป็นภัยมากกว่าเป็นประโยชน์นะครับหรือว่าในงานวิจัยเนี่ยคุณ ดันกินกับคุณคูเกอร์เนี่ยก็ได้เขียนไว้ว่า little knowledge can be dangerous นะครับก็คือการมีความรู้ที่น้อยนะครับเป็นภัยมากกว่าเป็นประโยชน์นั่นเองนะครับขอยกตัวอย่างนะครับก็คือนักวิชาการหลายๆคนนะครับที่ไม่เคยทำงานวิจัยอย่างลึกซึ้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่เขาถูกเชิญมาให้แสดงความเห็นเนี่ย มักจะมีความรู้สึกมั่นใจมากเกินไปนะครับในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถูกต้องนะครับ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยอาจจะผิดก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่คนรู้น้อยเนี่ยอาจจะเป็นภัยมากกว่าเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ อาจารย์ณัฐวุฒิก็ได้ทิ้งท้ายบทนี้นะครับ ไว้ว่า อย่าเพิ่งสิ้นหวังนะครับ เพราะว่าดันนิงกับคูเกอร์ยังพบอีกด้วยว่าถ้าคนที่ไม่มีความสามารถได้มีโอกาสเรียนรู้นะครับ แล้วก็เปิดรับความรู้ใหม่ๆ พวกเขาก็จะสามารถปรับค่าประเมินความสามารถของตัวเองนะครับ ให้เท่ากันหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ใกล้เคียงกับความสามารถจริงๆของเขาได้ในที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของ บทนี้นะครับที่พูดถึง ทำไมเนี่ยคนโง่นะครับถึงมักอวดฉลาดนะครับ หรือว่าคนที่ไม่ได้มีความสามารถจริงๆนะครับ ประเมินว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถมากจนเกินไปนะครับ ก็หวังว่า จะทำให้ใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับ ลองกลับไปทบทวนตัวเองนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องที่เรารู้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้รู้ลึกซึ้งจริงๆก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ เรา มีความมั่นใจมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวเองเนี่ยมีภัยมากกว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝาก EP นี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับ EP หน้าครับที่ GREAT TO TALK ครับ สวัสดีครับ